เมื่อวันแม่เวียนมาบรรจบครบรอบบริษัทของเราจึงขอประมวลภาพชุดเครื่องเพชรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งมีพระชนมายุ แปดสิบแปด พรรษามาให้ดูกันค่ะสร้อยเพชรเทียร่าชุดเครื่องเพชรนี้ออกแบบโดยแบรนด์แวนคลิฟอาเพสเพื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งมงกุฎองค์นี้มีความทันสมัยและมีความพิเศษเป็นอย่างมากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเลือกใช้งานบ่อยครั้งโดยเฉพาะเมื่อเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ ชุดเครื่องเพชรฟริงเทียร่าชุดเครื่องเพชรไดมอนด์ฟรินเทียเรนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างกล่าวคือเป็นได้ทั้งมงกุฎและสร้อยพระศอซึ่งเทียร่าชุดนี้ถือว่าเก่าแก่มากที่สุดใน บรรดาชุดเครื่องเพชรของราชวงศ์เลยก็ว่าได้เดิมทีนั้นเทียร่าชุดนี้เป็นของสมเด็จพระศรีพัชรินทราชพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลเจ้าเกล้าเกล้าหัวโดยพระองค์ทรงได้รับเป็นของขวัญเมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนยุโรปแต่ชุดเทียร่าถูกถ่ายรูปครั้งแรกเมื่อสวมโดยสมเด็จ พระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีขณะทรงสวมมงกุฎองค์นี้ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ภายหลังจากนั้นพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงนำมาสวมเป็นสร้อยพระศออยู่บ่อยครั้งครั้งล่าสุดคือครั้งเมื่อเสด็จพระราชดำเนินเยือนสวีเดนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก